นะคะ อิเล็กตรอนเคลื่อนที่เข้าไปในสนามแม่เหล็ก B ในทิศทางตั้งฉากดังรูปจะเกิดแรงกับอิเล็กตรอนอย่างไร ถ้าเป็นสนามแม่เหล็กจะต้องใช้กฎมือขวานะคะ เพื่อหา เอฟ บี และมันมีทิศตั้งฉาก ดังนั้นแรงจะไม่เป็นศูนย์นะคะ ถ้าเรามาเขียนทิศของแรงนะคะ ตอนนี้ B ก็คือสนามแม่เหล็กจะมีทิศขึ้นข้างบน ส่วนความเร็วของอนุภาคนะคะ ทิศการเคลื่อนที่ของอนุภาค E นะคะ จะมาทางด้านขวามือ เอ่อ เมื่อเราใช้กฎมือขวาในการหาทิศนะคะ มันจะได้แบบนี้ค่ะ ก็คือมันจะคอสจากกำคอสจาก V ไป B นะคะ ผลที่ได้ก็คือถ้ามันเป็นประจุบวกเนี่ย มันจะมาตามนิ้วโป้ง อันนี้คือแรงที่กระทำกับประจุบวกนะคะ แต่บังเอิญว่าตัวนี้มันเป็นอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนคือประจุลบ ดังนั้นต้องตรงข้ามกับนิ้วโป้ง คำตอบคือเกิดแรงในทิศพุ่งเข้าหากระดาษค่ะ